การเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติหรือประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทย นะซึ่งเป็นเรื่อง วิพากษ์วิจารณ์และพูดอยู่กันณเวลานี้ ซึ่งกระทรวงการคลังปัจจุบันได้มีการเสนอชื่อคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง นะเข้าแข่งขันในตำแหน่งประธานบอร์ด แล้วก็มีแรงต้านจากบรรดานักวิชาการบ้างนักวิชาเกินบ้างนักที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามของพรรคเพื่อไทยมาตลอดด้วย นะครับทำให้ข่าวล่าสุดบอกว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนตัวคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองเป็นบุคคลอื่น นะเพื่อที่จะให้การบริหารงานหรือการดำเนินการเรื่องนี้ไปได้โดยราบรื่น นะครับไม่มีข้อขัดแย้ง แต่มีบางสื่อไปเขียน บอกว่าโอ้นี่แหละคือการที่พรรคเพื่อไทยแพ้ อย่างหมดรูปผมบอกเฮ้ยไม่ใช่ เข้าใจผิดแล้วล่ะ ผมกำลังจะบอกว่านี่แหละคือพรรคเพื่อไทย ถ้าท่านติดตามพรรคเพื่อไทยในการตัดสินใจแต่ละเรื่องทั้งที่เป็นเรื่องดีๆนะครับถ้าพรรคเพื่อไทยจะฝืนให้ทำหรือให้ทำจะส่งใครเสนอใครเนี่ยนะทั้งนั้นที่เป็นเรื่องดีแต่พรรคเพื่อไทยจะฟังเสียงประชาชนตลอด เห็นไหมล่ะ เรื่อง เงิน10,000 บาทดิจิตอล นะ ความจริงพรรคเพื่อไทยพอเป็นรัฐบาลปุ๊บจะรีบดำเนินการทันทีก็มีกระแสโน่นกระแสนี่คัดค้านจนกระทั่งเกิดความล่าช้ามาก็เป็นปี นะเพราะอะไรเพราะพรรคเพื่อไทยฟังเสียงประชาชน นะครับเขาไม่อยากให้เป็นเรื่องเขาอยากประคับประคองประเทศไทยประคับประคองเศรษฐกิจนะให้มันเดินไปข้างหน้า นะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีอยู่ได้กินได้หมดหนี้หมดสิน พูดง่ายๆให้ทำมาค้าขายให้มันใจชื้นขึ้นมาบ้างนี่คือการประคับประคองของพรรคเพื่อไทย คือไม่ฝืนทั้งที่ถ้าจะฝืนเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไปแต่เพื่อไทยไม่เคยฝืน แต่สื่อไปพูดแบบนี้บอกโอ้นี่คือแพ้อย่างหมดรูปของพรรคเพื่อไทยผมว่า อย่างนี้เป็นการพูดแบบ เขาเรียกอคติ แบบจงใจใส่ความมากกว่า นะครับไม่ได้พูดตามหลักของความเป็นจริง นะพรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามอย่างยิ่งนะครับในการที่จะไม่ฝืนอะไรที่ประชาชนเนี่ยแม้จะอยู่ฝ่ายตรงข้าม นะที่ไม่เห็นด้วยหรือว่าคัดค้านแต่ก็เอาฟังเพื่ออะไรเพื่อมันจะได้ไม่มีเรื่องพูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นก็เลยฝากประเด็นนี้ไว้กับท่านทั้งหลายเหมือนกันนะครับการไปพูดแบบว่าโอ้ยแพ้อย่างหมดรูปมั่งนะฮะ มันไม่ใช่หรอก ครับพรรคเพื่อไทยคือพรรคเพื่อไทยครับ นะเขาเวลาจะทำอะไรเนี่ยเน้นที่ประชาชนเน้นศูนย์กลางก็คือประชาชนเน้นศูนย์กลางคืออยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นเดินขับเคลื่อนไปข้างหน้ากัน นะครับ ไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งมาขัดแย้งเรื่องอะไร ซึ่งไม่เป็นเรื่องอะนะครับ ก็กลายเป็นว่าทำให้บรรดานักวิชาการนักปัญญาเกินฝ่ายตรงข้ามก็ยิ้มกระหย่องบ้างก็เอาเถอะไม่เป็นไรนะครับ ให้ประเทศชาติเดินหน้า ข่าวคราวเรื่องนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังครับ เอาละครับฝากช่วยกันคิดครับ มาคิดอย่างที่ผมคิดหรือไม่นะถ้าคิดอย่างผมคิดก็แสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยนะอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลนะเป็นกำลังใจให้กับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แก่กัน เพื่อจะขับเคลื่อนให้ประเทศนั้นหายจนหายป่วยหายไข้ครับ ประชาชนก็จะได้ อยู่ดีกินดีนะครับหมดหนี้หมดสินอย่างที่บอกไว้ข้างต้นครับจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตฝากประเด็นนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ